และนี่ก็คือ Glitch Cameraman ในการรวมตัวทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ไม่รู้ว่าจะวางครบหรือเปล่า และที่สำคัญ และนี่คือ Mythic ที่กากที่สุดในเกมก็ว่าได้ ใช่แล้วครับผมมันติดฉายากากที่สุด เพราะว่าระยะของเขาเห็บหมาเกินไป กับความเดิมตอนที่แล้วมหาทีม ยู ที ซี หรืออัพไททันคาเมล่าก็แตกพ่ายกันมาแล้ว เราก็เลยทำการที่จะเปลี่ยนด่าน สักเล็กน้อย แต่ด่านเนี้ยมุมตีของ Glitch Camera เออแมนก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามุมตีของเขาจะอยู่แนวหลังนะฮะ ในการตอกสดๆ เสียบสดๆ ก็ว่าได้
วันนี้ขอไปตอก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 สดสดเสียบสดสด
เชื่อแล้วครับมึงเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชม และนี่ ก็คือศึกของ Glitch Cameraman เรามาดูกันว่าเขาจะผ่านหรือไม่ นี่เปลี่ยนด่านได้แล้วนะเว้ย เฮ้ย มันต้องผ่านแล้วป่ะวะ และนี่ก็คือด่านที่ Glitch Cameraman จะได้เฉิดฉาย เพราะว่ามีมุมโค้งที่สามโค้งที่แบบตอกสดๆอยู่ตรงนี้
ตอกสดสด
ตึงขั้นตอนแรกก็ปั๊มตังก่อนเหมือนเดิมอ่ะเฮ้ย ปั๊มแป๊บ
สนุนโดย EditMeis ช็อปกับการบริการสุดตึงของ EditMeis ในคราวนี้ก็จะเป็นทางฝั่งบริการของ Bloxfruits แน่นอนว่าการบริการของ Bloxfruits ของ EditMeis สำหรับช่วงรับฟาร์มบอกคำเดียวว่าเยอะจะจัดมีทั้งบริการรับฟาร์มต่างๆอีกมากมาย น่าจะทั้งหมดที่อยู่ในเกมนี้แล้วก็ว่าได้ บอกคำเดียวว่า ราคาย่อมเยาจับต้องได้อย่างแน่นอนก่อนอื่นนั้น ผมจะให้ดูการบริการรับฟาร์มต่างๆก่อน บอกคำเดียวว่าบริการรับฟาร์มของพี่แกนั้นตรึงเปี้ยเกือบจะทุกอย่างของในเกมแล้ว มีทุกเผ่ากันเลยก็ว่าได้บริการแบบสุดตึงโคตรถูกเพราะมีจำหน่ายไอดีเริ่มต้นสุดตึงด้วยนะ ตึงเปี้ย
หลังจากที่เราวางตัวเงินล่อตีนตันกับ slow motion อ่ะไม่แน่ใจว่าตัวนี้ slow ได้หรือเปล่า แต่ไม่รอดเครื่องบินที่บินอยู่บนฟ้าเฮ้อ บ้านระเบิดสิครับรออะไรเฮ้ย และนี่ก็คือบ้านระเบิดรอบที่ หนึ่งร้อย และแล้วผมก็ออกเกมมาเพื่อจัดตัวละครใหม่ ที่สำคัญผมจะเอาไอ้แมงมุมทีวีไปต้นเกม เพราะว่าต้นเกมเราไม่ไหวแล้วกับตัวละครที่อ่ะมันจะอัพผูกพันนะฮะ Glitch Cameraman เนี่ย เมื่อเราทำการอัปเกรดนะครับ จากขั้นสูงสุดของเขาที่มีระยะการโจมตีถึง สามสิบห้า ระยะกว้างเห็บหมามากๆเลยนะ และที่สำคัญเลย กว่าจะถึงระยะนั้นอ่ะเออเราต้องเสียเงินขั้นสุดท้ายถึง หกพัน เราไม่รอดแน่ๆ เอาแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็รวมตัวกันใหม่ แล้วก็ วิ่งเข้าไปที่ด่านเดิมเออด้วยความเร็ว speed คูณร้อยด้วยการวางตัวเงินแบบเบิ่มๆ แล้วก็วางตัวละครเลี้ยงเป็ดแบบต่อเนื่อง ให้มันล่อตีนตัน แล้วกดข้าม wave skip ไปแบบต่อเนื่อง เอาเลยครับ ก็มีตัวต้นเกมที่ดีขึ้น กับแมงมุมทีวี ที่ต้องอัปเกรดหนึ่งขั้น เพื่อทำการตีรอบวงอนุบริเวณตุ้ยเยี่ยดินพัน เอาละครับ และผมก็วางคำกินเพื่อทำการวางกันตันไว้ตรงนี้ ให้มาโดน stun แล้วก็หยุดยึกๆแล้วก็แมงมุมทีวีเข้าไปหลอยหน้าแบบทุกทรมาน เอาแหละครับในรอบนี้อาจจะมีความตึงเกิดขึ้นเพราะว่าตัวต้นเกมเราตึงขึ้นและเราก็จะมีตังหกพันเพื่อทำการอัป Glitch Cameraman และเข้าไปซอยตูดของคุณอย่างโหดร้ายด้วยเสียง มาแล้วมาแล้ว Glitch Cameraman ออกมาแล้วนี่คือขั้นที่ยังไม่ซอยมากนักถ้าขั้นที่ซอยมากจะซอยถึง ศูนย์จุดสอง วินาทีในการซอยของเขาก็มีประสิทธิภาพตามเตียเลียไข่มากๆเพราะตีได้แค่ตัวเดียว <laughs>
คุย ตีได้แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
และนี่คือ Glitch Cameraman ที่ทำการตอกสุดๆได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหเกือบแตกอย่างนี้ และการเร่งเวลาสี่คูณแปดทำให้เรา ลดปริมาณคลิปลงอย่างเยอะมากๆเพราะไม่อย่างนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนานถึง แปดสิบชั่วโมง
แปดสิบชั่วโมงอีกแล้ว
และนี่ก็คือการดวลเดือดของ Glitch Cameraman กับโคตรมหาทีม Glitch Cameraman
ที่กูมาวางอะไรตรงกลางนี่คือเรื่องเงิน หกพัน นะ เพื่อ Glitch Cameraman ตัวนี้จะตีได้ถึงเพราะระยะสามสิบห้าไอ้ <laughs> ระยะมึงเจี้ยมากนะครับ
ระยะของ Glitch Cameraman นั้นอ่ะ <laughs> มันช่างเจี้ยมากจริงๆอ่ะเฮ้ยพูดแล้วมันเศร้านะเนี่ยในการตอกสดๆเพียงตัวเดียวทำให้ตัวละครที่เดินมาด้านหน้านั้นเลือดไหลเป็นน้ำโอ้โหดูดิอุ้ยตอกปับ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 หายไหลเป็นน้ำเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม กับหมอนที่หลุดมาเพียงตัวเดียวนั้นค่อนข้างจะมีชีวิตที่ สั้นมากๆ
เพราะว่าโดนตอกสดๆเสียบสดๆเดือดจ้า
จนแตกสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ <laughs> ดูดิตอก เอาละครับท่านผู้ชมก็จะถึงเวฟที่สำคัญแล้ว ที่เราจะได้หยุด เวลาลง แป๊ด และนี่ก็คือเวฟที่ไคลแม็กซ์สุดๆกับเลือดที่มีค่อนข้างเยอะมากๆสองตัวเดินติดกัน
ทำให้ Glitch Cameraman เลือกตีบอตูกเด้อไอ้เหี้ยกูจะตีตัวไหนละเนี่ย
ดูดิ
มันหยุดแซงกันสลับซ้ายขวาขึ้นหน้ากันแบบนี้กับเลือดที่เป็นหลานบอกคำเดียว Glitch Cameraman กูจะตีตัวไหนกันล่ะนี่
ดูครับมันก็หยุดตันครับพอมันหยุดตันไอ้นี่ก็เดินขึ้นนำหน้าและไอ้ตัวนี้มันก็ตอกตัวนี้อย่างสดๆนะฮะเพราะว่าระยะมันถึงนะครับและตัวนั้นล่ะตัวนั้นไปไหนตัวนั้นตายครับผมแล้วก็มีเรือบินพุ่งเข้ามาอีกด้านหน้าครับ เฮ้ยทำให้ต้องกดกดคีระนะครับแล้วก็มีหายตัวมาแบบเนียนๆทำให้ Glitch Cameraman ตอกบ่ทันครับ <laughs>
ตอกบ่ทันเด้อ
และแล้วก็เข้าโค้งมรณะมาแล้วและก็โดน โป้งโป้งปังโป้งปังโป้งเป๊ะเละไอ้เชี่ยเอาละครับรอบนี้ เลือดถึงสองล้านอ่ะเออเลือดเยอะมากๆนะฮะทำให้ Glitch Cameraman ตี้บาโดนเพราะว่าได้ทำการหายตัวแล้วก็บิงไปด้านหน้าแล้วก็ ระเบิดบ้านคุณ อย่างทุกทรมาน
ลุยกันต่อดีครับด้วยความเร็ว speed สี่คูณแปดร้อยนั่นแหละฮะแล้วก็ทำการเริ่มกันใหม่ด้วยความรวดเร็วและว่องไวสุดๆไม่อย่างนั้นคลิปนี้จะยาวถึงแปดร้อยชั่วโมงเหมือนเดิม <laughs> และนี่ก็คือช่วงเวลาที่เราจะไม่ข้าม wave skip เพียงสัก wave เลยทีเดียวเพราะไม่อย่างนั้นทุกคนจะหาว่าเราโกงยังไงเรา <laughs> เราไม่มีทางโกงแล้วก็วางการ stun ได้เลยนะครับแล้วก็วางต้นเกมแบบต่อเนื่องนี่พอวางต้นเกมปุ๊บเราก็ทำการอัพต้นเกมแบบตึงๆเพราะว่าต้นเกมนั้นมันสำคัญชะไหนกับเกมนี้สุดๆเพราะว่า Glitch Cameraman นั้นอะมันแพงมากๆนะในการอัพขั้น หกพัน เนี่ยคือมันยากนะครับกว่าจะอัพขั้นนั้นได้เราต้องมีตังค์อันมหาศาลพอสมควร ดูดิฮะท่านผู้ชมและตอนนี้ มันก็เริ่มมีความตึงแล้วเพราะเลือดมันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวกับ wave ที่สิบเอ็ด ก็เลือดเยอะแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาละฮะและจังหวะนี้ครับผมก็เริ่มเรียงการอัพตังค์ครับทีละขั้นทีละขั้นเรียงไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาอัพต้นเกมแบบเบิ่มๆแล้วก็อัพเรียงขั้นไปแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่การต้นเกมของเราก็ถือว่าเกือบไหวชิวมั้งล่ะเนี่ย <laughs> เกือบไหวชิวหรือเปล่าดูดิครับท่านผู้ชม ในการต้นเกมแบบนี้ทำให้เรานั้น ตรึงเปี้ยกันเลยทีเดียว ตรงไหน เอาละครับ Glitch Cameraman นะฮะใกล้จะลงสนามแล้วลงมาแล้วครับตัวแรกครับ ลงมาแล้วครับตัวแรกครับแล้วก็ซอย <laughs> ซอยแบบโหดร้ายและทุกทรมาน ดูดิดูการซอยของเขาเพียงแค่ตัวเดียวด้วยความรวดเร็วนะฮะแต่ก็เร็วเท่าอ่า อัพ Camera Titan ไม่ได้อยู่ดี กรี มันจะเป็นตัวที่เร็วที่สุดได้ยังไงดูวิ่งโอ้โห speed สี่คูณร้อยนะครับแต่ก็ไม่รอดนะฮะ ไม่รอด Glitch Cameraman ที่ตอกสดๆอยู่ดีครับผมดูนะครับปับปับหายฮะแต่ตอกได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนี่แหละ คือเรื่องที่ โอ้โหร้ายมากๆทำไมไม่ตอกทีละวง แอล อี นิดหนึ่งวะแบบ วงกว้างๆหน่อยอ่ะเออวงเส้นด้านหน้าก็ได้ทำไมไม่ตอกตัวเดียวแบบนั้นน่ะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะเอาละครับท่านผู้ชมและแล้วมอนก็เริ่มเดินมาเป็นขบวน แล้วก็โดนตอกอย่างโหดร้ายถ้าเดินมาต้องปิด wave skip นะครับ Glitch Cameraman จะมีประสิทธิภาพสูงสุดมากๆเพราะว่าเขาตอกได้เพียงตัวเดียว
กูนึกว่าเจ๋ง
เท่านั้นเออ พูดแล้วเจ็บจี๊ดเลยเราต้องเปิดปิดเปิด skip ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามอนมันมาเยอะเกินไปนั้นทำให้ Glitch Cameraman นั้นตอกมาโดนนะครับผมมันตอกได้ตัวเดียวดู และตอนนี้ Glitch Cameraman ก็รวมกันค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เลยไปวางต้นเกมเพียงด้านหน้าให้มันตัดเลือดตัวกิกกี้ให้หมดไปเพราะจะได้ไม่เสีย cooldown ของ Glitch Cameraman มาแล้วปตอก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 เนื้อปูปะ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 และรอบนี้ Glitch Cameraman ก็เริ่มลงสนามแบบเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่เยอะพอที่จะตอกแบบรุนแรงได้ใน wave ที่ยี่สิบ เอาละครับ Glitch Cameraman นะสู้เขาพวกสู้เขาตอกสดๆเสียบสดๆครับ เอ้าหยุดแล้วหยุดแล้วก็กิดสวยเลยตอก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  บ้า เละเละบอกคำเดียวตอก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 เฮ้ยนั่นมันหลุดไปแล้วนั่นมันหลุดไปแล้วกีดตอกมันไอ้มันไปหยุด stun ตรงไหนก็โดนกีดตอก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 เรียบร้อย และแล้วก็ผ่าน wave นั้นไปอย่างง่ายดายตรงไหนแรกลำบากอยู่แล้วก็ทำการอัพ Glitch Cameraman เพิ่มเติมแต่ผมก็ยังต้นเกมอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอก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 เฮ้ยไวอยู่ไวอยู่ถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับจังหวะนี้แล้วก็ตอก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  <laughs> เริ่มเยอะครับเริ่มเยอะเริ่มมี Glitch Cameraman ครับเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะมีการตอกกันแบบ combo ครับดูฮะ หลุดมาตัวเดียวนี่พุนไปลังพึ่งแน่หน้ามือเนี่ยแต่มาหลุดมาสองตัวอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับพี่เอ้ย ว้าวุ่นแน่ๆครับผมก็เลยทำการอัพ Glitch Cameraman เพิ่มแต่ต้องรอเงินถึง หกพัน หกพัน เท่านั้นไอตัวหายตัวมาอีกแล้วตัวหายตัวมาเอ้ยตัวบินมาด้วยตอกหายตัวเร็วๆตอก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 อือหือโอ้โหมันบิงมันบิงออกระยะ มันบิงออกระยะไอ้เชี่ยตัวเดิมอีกแล้วเหรอไม่เอานะตายซะ ตายซะเถอะโอ้ปะปะบะบุบะบุเบะเบะเละ แล้วแล้ว ผมก็คิดว่า เปลี่ยนด่านดีกว่ามาด่านปาล์มพาราไดซ์ดีกว่าครับทุกคนเพราะว่า Glitch Cameraman มีระยะช่องทางตีที่ ข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับในด่านนี้และเป็นระยะทางที่ไกลมากๆด้วยทำให้เรานั้นเสียพลทหารรบไปอีกหนึ่งคนครับทำให้เราแค่เหลือแค่สี่คนเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญเลยก็คือ เมื่อเราหายไปหนึ่งคนแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับเผื่อเราจะผ่านได้ก็ได้นะเพราะว่าอีกคนไปนอนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วสำหรับสนามรบอันนี้เพราะว่ามันหินเกินไปอย่างนั้นเลยผมก็เลยทำการที่จะต้นเกมด้านหลังก่อนแล้วก็ไปวางด้านหน้าครับจริงๆด้านหน้าตรงนั้นนะฮะเป็นการวางที่คุ้มสุดๆนะครับผมเป็นการวางที่โดนตอกสุดๆได้ถึงข้างหน้าและข้างหลังกันเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ากันเลยทีเดียวครับ <laughs> คุ้มค่าจริงๆนะในตอนนี้ผมก็ทำการต้นเกมไปแบบตึงๆก่อนและก็มาวาง Glitch Cameraman รวมตัวกันด้านหน้าแบบตึงๆแล้วมาดูกันครับว่าเราจะผ่าน ปาล์มพาราไดซ์ หรือเปล่านะเนี่ยที่สำคัญเลยเราก็ต้องมี engineer ในการกันต้นเกมก่อน นะครับเพราะว่าตัวละครนั้นกันตัวหลุดได้อย่างดีเยี่ยมสุดๆนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ตัดเข้ามาใน wave ที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆเอาเลยฮะเริ่มจะมีการตรึงเกิดขึ้นด้วย Glitch Cameraman ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างหลายตัวและหลายเติบกันเลยทีเดียวครับตอนนี้เฮ้ยทำการตอกสดๆไปทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับดูครับแยกทางกันตอกนะครับบอกคำเดียวเป็นการกันที่ perfect สุดๆที่ผมนั้นปลาบปลื้มกันเลยทีเดียวแม้ว่าจะมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ไม่รอดทาง Glitch Cameraman ที่ทำการตอกสดๆเสียบสดๆจนมอนนั้นตัวระเบิดทีละตัวแต่ถ้ามอนนั้นซ้อนกันมาเยอะๆ Glitch Cameraman ก็งงที่จะตีตัวไหนก่อนกันล่ะเนี่ยบอกไม่ถูก <laughs> <coughs> พูดที่อะไรนะและตอนนี้ผมก็เกิดอาการ สำลักน้ำลายตัวเอง <coughs> เกิดอาการสำลักน้ำลายตัวเองนะครับและตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าตัวเงินเยอะแล้วให้ทำการขายตัวเงินทิ้งไปซะและวาง Glitch Cameraman เพิ่มเพื่อทำการตอกสดๆเสียบสดๆเด้อจ้ะและตอนนี้ครับ Glitch Cameraman เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะกลายเป็นโคตรมหาทีมที่สมบูรณ์แบบ ในการตอกตัวเดียวแบบรวดเร็วและว่องไวมากๆ <laughs> ดูดิครับการตอกของเขา นั่นมันสุดยอดจริงๆทำให้เลือดนั้น ไหลเป็นน้ำ <laughs> หลอนเลยเยี่ยและตอนนี้ ในการตอกสุดๆผมก็เลยทำการขายตัวเงินที่อยู่ด้านหลังทั้งหมด และมาวาง Glitch Cameraman เพิ่มเติมเออตอกบและก็มีบางตัวเท่านั้นที่หลุดช่องแคบเมอร์บิวด้านี้ไปได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก Glitch Cameraman อู้หู อู้หูดูตอกดูเขาตอกสิครับท่านผู้ชมดูความเร็วแสงที่เขามีและก็ตอกแบบสดๆแบบต่อเนื่องจนผมนั้นอึ้งกันเลยทีเดียวแต่มีบางตัวที่ซ้อนกันแล้วก็ไม่โดนตอกแล้วก็หลุดไปได้นะครับไม่นะ หลุดระยะเห็บหมาของ Glitch Cameraman ไปได้ยังไงและตอนนี้ครับท่านผู้ชมใน wave ที่สามสิบห้า monster นั้นเริ่มหลุดมาเป็นแถวแล้วก็เออเขาเรียกว่าเดินตรงมาแบบที่มันซ้อนกันเกินไปนะครับทำให้ Glitch Cameraman นั้นตีไม่ถูกกูจะแทงตัวไหนดีแล้วเนี่ย <laughs> มันมีหลายจุดให้แทงเกินไปนะครับทำให้ Glitch Cameraman นั้นแทงมาถูกแล้วตอนนี้คุณแทงตัวไหนดีกันแล้วเนี่ย และตอนนี้ทางฝั่งของ Glitch Cameraman ก็แทงกันไม่ถูกนะครับ ว่าจะแทงตัวไหนก่อนตัวไหนทีหลังดีละครับเนี่ย <laughs> พอเราแทงตัวหน้าไปแล้วตัวหลังที่เดินมาก็เลื่อนไปแทงตัวหลังต่อแต่ด้านตัวหลังนั้นเลือดเยอะกว่าตัวข้างหน้าและก็หลุดไปแบบชิวๆ What the fuck และบางตัวที่เดินช้ามากๆหรือหันไปสตาร์ทบางตัวก็จะโดนแทงอย่างโหดร้ายและทุกข์ทรมานแต่ในการรวมเข้าไปแทงที่เป้าเดียวนั้นทำให้เราพบว่าระยะเห็บหมาของเขา มันเล็กเกินไป ใช่ ระยะสามสิบห้าของเขา มันใช้งานได้ที่ห่วยแตกมากๆ <laughs> อย่าไปหาใช้เล่นตัวอื่นดีกว่านะครับอาฮือ